พระองค์ก็บอกว่าการ มีจิตเลื่อมใสในนักบวชผู้มีศีลผู้เข้าไปสู่บ้านเรือนของผู้ใดเนี่ย อันเนี้ย เป็นไปเพื่อสุคติโลกสวรรค์ การมีจิตเลื่อมใสเนี่ยเป็นอารมณ์ของสุคติโลกสวรรค์ อันที่สองอะไรที่เราต้องทำการลุกลับการกราบไหว้การให้อาสนะ พอนักบวชผู้มีศีลเข้ามาเนี่ยเราลุกลับ เรากราบไหว้เราให้อาสนะ พระองค์บอกว่าอันเนี้ยเป็นกรรมที่จะเป็นเหตุให้เกิดในตระกูลสูง บางที บางทีเรานิมนต์ภิกขุเข้าบ้านแต่เรา เราไม่ได้เชื้อเชิญท่าน อาสนะให้ท่าน ให้ท่านเลือกนั่งเอง ลองไปสังเกตดูดีๆนะ ดีเราต้องเชื้อเชิญด้วยนะเชื้อเชิญเราต้องลุกลับมีการกราบไหว้ การทำจิตเลื่อมใสการลุกลับกราบไหว้ให้อาสนะ การละความตระหนี่ อันเป็นมลทิน เป็นไปเพื่อการได้เกียรติศักดิ์อันใหญ่ การจำแนกแจกทานตามสติกำลัง เป็นไปเพื่อการได้โภคะอันใหญ่ และสุดท้ายข้อที่ห้าคือ การได้ฟังธรรมะในนักบวชผู้มีศีล ผู้เข้าไปสู่บ้านเรือนของผู้ใดนั้นเป็นไปเพื่อการได้ปัญญาอันใหญ่ ดังนั้นพิธีทำบุญบ้านโยมก็มีแค่นี้ เข้ามาปุ๊บโยมก็ จัด นะ อาสนะให้ท่านนั่ง นะถวายทานตามสติกำลัง แล้วก็ฟังธรรมเพื่อให้ได้ปัญญาอย่างนี้ เห็นไหมง่ายไหม ไม่มีอะไรยุ่งยากนะ ดังนั้น สิ่งที่เป็นมาตรฐาน ความถูกต้องในพุทธศาสนา ก็ต้องออกมาจากของ ศาสดา นะเพราะพระศาสดาของเราผู้เดียวเท่านั้นที่พูดแล้วไม่ผิดพระธรรม คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าบอกว่าเป็นศาสดาแทนต่อไปถูกต้องไหม นะ ท่านตรัสไว้กับพระอานนท์ บอกว่าอานนท์ ธรรมะก็ดีวินัยก็ดี นะที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้วแก่พวกเธอทั้งหลาย ธรรมวินัยนั้นจักเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายโดยการล่วงไปแห่งเรา ตอนพระพุทธเจ้าจะปรินิพพานเนี่ย พระอานนท์ก็คิดว่าโอ้ไม่มีศาสดาแล้ว พระพุทธเจ้าก็เลยเตือนพระอานนท์ว่า อานนท์เธออย่าคิดอย่างนั้น ธรรมะก็ดีวินัยก็ดี ที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้วแก่พวกเธอทั้งหลาย ธรรมวินัยนั้นจักเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลาย โดยการล่วงไปแห่งเรา ดังนั้นเนื้อพระธรรมนี่แหละคือองค์ศาสดาแทน ไม่ใช่อย่างอื่นเลย ดังนั้นให้เราเข้าใจให้ถูกต้องว่า เนื้อพระธรรมคือองค์ศาสดา แล้วศาสดานั้นเก่งอย่างไร เก่งในการบัญญัติเนื้อพระธรรม ที่สามารถกำหนดสมาธิทุกครั้งในการพูดไม่ให้พลาดแม้แต่คำเดียว ตรัสไว้กับอัคคิเวสนะว่าอัคคิเวสนะจำเดิมแต่เราเริ่มแสดง กระทั่งคำสุดท้ายแห่งการกล่าวเรื่องนั้นๆย่อมตั้งไว้ซึ่งจิตในสมาธินิมิตอันเป็นในภายใน ให้จิตดำรงอยู่ให้จิตตั้งมั่นอยู่ ดังนั้นศาสดาของเรามีความสามารถในการ กำหนดสมาธิทุกครั้งที่จะพูดไม่ให้ผิดพลาดแม้แต่คำเดียว ไม่มีใครในโลกทำได้ ความสามารถอีกอย่างที่พระองค์ตรัสกับภิกขุทั้งหลายก็คือ พระองค์บอกว่า ภิกขุทั้งหลายนับตั้งแต่ราตรีที่พระองค์ได้ตรัสรู้ กระทั่งราตรีที่พระองค์ได้ปรินิพพาน ตลอดเวลาระหว่างนั้นตถาคตได้กล่าวสอนพร่ำสอนแสดงออกซึ่งถ้อยคำใด ถ้อยคำเหล่านั้นทั้งหมดย่อมเข้ากันได้โดยประการเดียวทั้งสิ้น ไม่แย้งกันเป็นประการอื่นเลย คำพระพุทธเจ้าจะสอดรับไม่มีการขัดแย้งกัน ดังนั้นถ้าเป็นพุทธศาสนา โดยคำสอนของพระพุทธเจ้าโดยตรงแล้วข้อปฏิบัติจะเหมือนกันไม่มีการขัดแย้งกัน สิ่งที่ไม่เหมือนคือการที่ต้องมีการแต่งเติมขึ้นมาใหม่ ดังนั้น วันนี้เราจะมาศึกษา ข้อปฏิบัติแท้ๆของพระพุทธเจ้า พระศาสดาเปรียบด้วยกลองศึกของกษัตริย์ ทัสสารหะชื่ออานากะนั้นมีอยู่ กลองอานากะนี้เมื่อมีแผลแตกหรือลิ เมื่อตีไปเรื่อยๆก็เกิดแตก กษัตริย์ทัสสารหะก็หาเนื้อไม้อืดทำเป็นลิ่มตีเสริมเข้าไปในรอยแตกนั้น เมื่อทำอย่างนี้ทุกคราวไปในที่สุดเนื้อไม้เดิมของตัวกลองก็หมดสิ้นไป เหลืออยู่แต่เพียงเนื้อไม้ที่ทำเสริมเข้าใหม่เท่านั้น ฉันใดก็ฉันนั้น ความอันตรธานของคำของตถาคต อันเป็นข้อความลึกมีความหมายซึ้งเป็นชั้นโลกุตระว่าเฉพาะด้วยเรื่องสุญญตาจักมีได้ด้วยอาการอย่างนี้ นะ เนี่ยศาสดาเราพยากรณ์ไว้แล้วว่า คำของพระองค์ จะค่อยๆอันตรธานไป สุตตันตะเหล่าใดที่นักกวีแต่งขึ้นใหม่ เป็นคำร้อยกลองประเภทกาบกลอนมีอักษรสละสลวยมีพยัญชนะอันวิจิตรเป็นเรื่องนอกแนว เป็นคำกล่าวของสาวก เมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่เธอกลับไปฟังด้วยดีไปเงี่ยหูฟังไปตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึง ไปสำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียน ส่วนสุตตันตะเหล่าใดที่เป็นคำของตถาคตเป็นข้อความลึกมีความหมายซึ้ง เป็นชั้นโลกุตละว่าเฉพาะด้วยเรื่องสุญญตา เมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่เธอกลับไม่ฟังด้วยดีไม่เงี่ยหูฟัง ไม่ตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึงและไม่สำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียน ลักษณะอาการแบบนี้เป็นความอันตรธานความสูญหายไปของคำตถาคตซึ่งจะเกิดขึ้นในการยืดยาวนานฝ่ายอนาคต นี่เป็นอย่างนี้ดังนั้นเราก็มาช่วยกันปกปักรักษา พุทธวจนะคำสอนของตถาคตโดยตรง โดยใช้หลักฐานเก่าจากสมัยรัชกาลที่ห้านะ ท่านได้ทำไว้ดีแล้วเรียบร้อยแล้วนะกรรมคืออะไร พระศาสดาเปรียบกรรมคือผืนนานะผืนนา วิญญาณคือเมล็ดพืช ตัณหาคือยางในพืช ความสดของพืชพระองค์ตรัสว่ากัมมังเขตตังเขตตังแปลว่าผืนนาหรือไร่นากัมมังเขตตังวิญญาณังพีชังตัณหาสิเนโหตัณหาสิเนโหคือสิเนหาคือความอาลัยความเยื่อใยคือยางมัน เห็นนะ กัมมังเขตตังกัมคือผืนนาผืนนา วิญญาณังพีชังพีชะพีชังคือพืชนั่นแหละวิญญาณคือพืช ตัณหาสิเนโหตัณหาคือยางในพืชอวิชชานีวรนานังอวิชชาเป็นเครื่องกั้นนิวรนานังแปลว่าเครื่องกั้น สัตตานังแปลว่าผู้ยึดติด อวิชชานิวรนานังสัตตานังตัณหาสัญโยชนานัง แปลว่าอวิชชาเป็นเครื่องกั้นของผู้ยึดติดตัณหาเป็นเครื่องผูก ธาตุอันซามวิญญาณไปตั้งอยู่เอวังอายติงปุณพวาพินิพติโหติภพแปลว่าภพใหม่อันเป็นภัยที่น่ากลัวได้เกิดขึ้นสำเร็จเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว บอกอานนท์กามภพมีได้ด้วยเหตุเพียงเท่านี้ กามภพเกิดจากกามธาตุแปลว่าธาตุอันซาม ถ้าธาตุปานกลาง คือได้สมาธิฌานหนึ่งสองสามสี่ ถ้าวิญญาณังปฏิทิตังในนั้นพวกนี้ได้รูปภโวรูปภพ เป็นเทวดาชั้นพรหมกายิกาอาภัสสละสุภกินหาเวหพละ แล้วก็มีธาตุปราณีต ธาตุปราณีตปณีตายะธาตุยาวิญญาณังปฏิทิตัง นะอรูปภโวก็เกิดขึ้นอรูปภพเกิดขึ้นพวกนี้เป็นเทวดาที่ได้สมาธิระดับอรูป แต่นั้นสมาธิอรูปเราทำไม่ได้ก็ตัดไปสมาธิระดับรูปทำไม่ได้ก็ตัดไปเหลือ กามภพละอ่า กามภพมีอะไรพระองค์บอกมีห้าห้ากลุ่ม นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมนุษย์แล้วก็เทวดากามภพ นะต้องแยกเทวดามีหลายกลุ่มเทวดากามภพเทวดารูปภพเทวดาอรูปภพ รูปอรูปเราทำสมาธิไม่ได้หมดสิทธิ์ไป เหลือเทวดากามภพเรายังมีสิทธิ์ไป <coughs> คุณสมบัติในห้าคติของกามภพ นะซึ่งเป็นธาตุอันซาม นะ อ่าเป็นกรรมอันเนี้ย นั่นคือเราต้องทำกรรมอะไรถึงจะไปได้ สามอันนี้นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยพระองค์แบ่งสองกลุ่มกลุ่มนี้อันที่หนึ่ง กลุ่มมนุษย์เทวดากามภพนี่อันที่สอง ใครทำอกุศลกรรมบทสิบพระองค์บอกว่านรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยย่อมปรากฏ ใครสร้างกุศลกรรมบทสิบ มนุษย์และเทวดาย่อมปรากฏ สิบอย่างมีอะไรนะ โยมคิดอยากฆ่าสัตว์ไหม ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกาม พูดโกหกพูดยุยงให้เขาแตกกันพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อ โลภเพ่งเล็งอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่น มีความพยาบาท มีมิจฉาทิฏฐิ อารมณ์ในใจเราสิบอย่างนี้ เป็นผืนนาเลวเป็นผืนนาซามฝ่ายอกุศล จะยังอัตภาพสัตว์ผู้ยึดติดนั้น ที่วิญญาณไปตั้งอยู่ตรงนั้นเนี่ยให้ได้อัตภาพสามอย่างคือ นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย ใครอยากไปเกิดสามคตินี้ก็คิดอกุศลเยอะๆได้ไปแน่เพราะพระเจ้าบอกเหตุปัจจัยไว้ให้นะอ่า แต่ถ้าใครไม่อยากไป ก็สร้างกุศลกรรมบทสิบตรงข้ามเลย เวลาเราคิดฆ่าสัตว์เราต้องบอกไม่อยากฆ่าไม่อยากขโมยไม่อยากประพฤติผิดในกามนะอ่าไม่พูดโกหก ไม่พูดยุยงให้คนแตกกันไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้อ เพ้อเจ้อหมายถึงอะไรคำพูดที่โปรยประโยชน์ทิ้งเสียเป็นวาจาไม่มีที่ตั้งไม่มีที่อ้างอิงไม่มีเวลาจบไม่ประกอบด้วยประโยชน์ไม่สมควรแก่เวลาอย่างนี้นะ มีเพ้อเจ้อ เราจะไม่โลภเพ่งเล็งอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่นทรัพย์ของผู้นั้นจงมาเป็นของเราไม่เอา นะ เราต้องไม่พยาบาทเครียดแค้นชิงชังเกลียดคนโน้นนะ จะทำร้ายคนนี้ไม่เอานะมีความคิดเหล่านี้ขึ้นมาทิ้งให้ไวที่สุดนะ และไม่มีมิจฉาทิฏฐิ มิจฉาทิฏฐิคืออะไรคิดว่าโลกนี้โลกหน้าไม่มีกรรมดีกรรมชั่วไม่มี นะอย่างนี้เป็นมิจฉาทิฏฐิพระเจ้าบอกมี นะสิ่งเหล่านี้มี กุศลกรรมบทสิบอย่างนี้ เป็นเหตุให้มนุษย์และเทวดาปรากฏ อ่ะทีนี้มนุษย์กับเทวดาจะไปปรากฏตรงนี้โยมสร้างกุศลกรรมบทสิบแล้ว ยังมีเหตุปัจจัยอะไรอีกพระองค์บอกสามอย่างบุญกิริยาวัตถุสาม บุญกิริยาวัตถุสามมีทานศีลภาวนา ถ้าโยม ทานศีลภาวนาเนี่ย พระองค์ตรัสว่า เหตุปัจจัยที่คนคนหนึ่งให้ทานนิดหน่อย รักษาศีลนิดหน่อย จะเกิดเป็นผู้มีส่วนชั่วในมนุษย์ อ่าเหตุปัจจัยนะอันที่สองต่อมา ให้ทานพอประมาณรักษาศีลพอประมาณ จะเกิดเป็นผู้มีส่วนดีในมนุษย์อืม อ่าต่อไปให้ทานมีประมาณยิ่งรักษาศีลมีประมาณยิ่ง จะเกิดเป็นเทวดาในกามภพชั้น จาตุมหาราชิกะดาวดึงยามาดุสิตนิมมานรดีปรนิมิตวสวัตตี ให้ทานเป็นอติเลกรักษาศีลเป็นอติเลกต้องทำคู่กันทั้งคู่นะ นะอันนี้พูดคู่นะ อ่า จะเกิดเป็นราชาของเทวดา ชั้นจาตุมหาราชิกะดาวดึงยามาดุสิตนิมมานรดีปรนิมิตวสวัตตี นะ ภิกขุม้าก็จะขึ้นพระสูตรไปให้พวกเราดูตลอดว่าอาตมานำมาจากพระสูตรไม่ได้พูดเอง คำสอนทั้งหมดนี้เป็นคำสอนพระพุทธเจ้าไม่ใช่คำสอนอาจารย์คึกฤทธิ์ อาจารย์คึกฤทธิ์แค่นำคำสอนพระพุทธเจ้ามาเปิดเผยให้พวกเราฟัง โดยเป็นข้อมูลเก่าที่สุดตามที่บอกเท่านั้นเอง แล้วพวกเรา ก็สร้างเหตุปัจจัยตามที่พวกเรามีความศรัทธาต่อพระพุทธเจ้า นะ เทวดากลุ่มนี้พระผู้มีพระภาคบอกว่าเขาไม่ทำบุญกริยาด้วยการภาวนาเลยเขาจะสร้างแต่ทานกับศีล แต่ถ้าโยมให้ทานอย่างเดียวไม่รักษาศีล พระองค์บอกเธอจะไปเกิดเป็นเดรัจฉาน แต่จะได้ทรัพย์ของเดรัจฉาน คือโยมทำกรรมอะไรกรรมนั้นจะให้ผล สร้างทานทานก็ให้ผลแต่ไม่รักษาศีล โยมจะได้อัตภาพต่ำกว่ามนุษย์ลงมา ดังนั้นอัตภาพที่จะเลี้ยงตั้งแต่มนุษย์ขึ้นไปเนี่ยโยมต้องมีศีล มีทาน นะ แต่ถ้าโยมทำบุญกริยาด้วยการภาวนา โยมสามารถไปในภพที่สูงกว่านั้นแล้วก็ไปจนกระทั่งหลุดพ้นจากการเกิดแก่เจ็บตาย ทำไมต้องหลุดพ้นปัญหาทำไมต้องหลุดพ้นนะ อ่ะเราเว้นเรื่องกรรมไว้นิดหนึ่งก่อน ทำไมต้องหลุดพ้นเพราะว่าถึงแม้โยมจะทำคุณงามความดีไป แล้วได้มาเกิดเป็นมนุษย์ต่อหรือเป็นเทวดา มนุษย์มีตายไหม มีเทวดามีตายไหมมีไม่มีเทวดาชั้นใดไม่ตายสิ่งใดมีการเกิดสิ่งนั้นจะมีการแก่เจ็บและตาย พระองค์บอกท้าวเวปจิตติจอมสูรป่วยได้รับทุกข์เป็นไข้หนัก ท้าวสักกะเทวราชก็มีป่วย มีเจ็บมีตายเทวดาตายแล้วไปไหน อืมพระศาสดาเอาเล็บเขี่ยเศษดินขึ้นมาแล้วถามสาวกว่า ดินที่ติดปลายเล็บของพระองค์กับดินในมหาปฐพีทั้งโลกทั้งโลกนะ อย่างไหนมากกว่ากัน สาวกบอกว่าโอ้โหดินทั้งโลกมากกว่าเทียบกันไม่ได้เลยกับดินปลายเล็บของพระผู้มีพระภาคพระองค์กำลังเปรียบเทียบว่าน้อยคือแค่นี้ ดินปลายเล็บ มากคือเท่าดินมหาปฐพีสัตว์ที่จุติจากเทวดาไปแล้วจุติแปลว่าตาย กลับมาเกิดเป็นเทวดามีน้อย โดยที่แท้แล้วสัตว์ที่จุติจากเทวดาไปแล้วกลับไปเกิดในนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมีมากกว่าโดยแท้เท่ากับว่าห้าคติเนี่ยมนุษย์นะนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมนุษย์เทวดา เทวดาทั้งหมดที่ตายแล้วทั่วโลกธาตุไปเกิดในนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมีปริมาณมากเท่ากับดินในมหาปฐพี เทวดาจำนวนเพียงแค่เศษดินปลายเล็บนั้นได้กลับมาเกิดเป็นเทวดาซ้ำหรือมาเกิดเป็นมนุษย์ พระสูตรพุทธเจ้าพูดหลุดจากปากแล้วผิดไม่ได้ นะ นี่เป็นพุทธจักขุที่พระองค์ทรงเห็นและทรงตรัสมา ให้พวกเราได้ทราบ มนุษย์ ตรัสเหมือนกัน สัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับมาเกิดเป็นมนุษย์มีน้อย โดยที่แท้แล้วสัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับไปเกิดในนรกมีมากกว่าโดยแท้ ตรัสมนุษย์เนี่ยสามเที่ยว สัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับไปเกิดเป็นมนุษย์มีน้อย โดยที่แท้แล้วสัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับไปเกิดในเดรัจฉานมีมากกว่าโดยแท้ สัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับไปเกิดเป็นเทวดามีน้อย โดยที่แท้แล้วสัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับไปเกิดในนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมีมากกว่าโดยแท้ โยมบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวผมได้เกิดอีกก็ใช่อยู่เพราะว่า สมมุติว่าโยมตกนรกแล้วกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยสามคตินี้มีแก่เจ็บตาย ไม่มีนรกถาวรแต่สามคติข้างล่างนั้นเมื่อตายแล้วกลับไปเกิดในอะไร พระผู้มีพระภาคตรัสว่า สัตว์นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยนั้นจุติหรือตายแล้วเนี่ยกลับมาเกิดซ้ำ ปริมาณเท่าดินมหาปฐพี หลุดมาเกิดในมนุษย์และเทวดาเพียงแค่เศษดินปลายเล็บกลับกัน ดังนั้นโยมจะวนอยู่ในสามคติข้างล่างนี้นานมากถ้าหลุดลงไปแล้ว แล้วถ้าเรา ยังไม่เป็นอริยบุคคลไม่เพียรพยายามเพื่อให้ได้ รู้แจ้งอริยสัจสี่หลังจากตายเราจะได้เป็นมนุษย์อีกครั้งหนึ่ง เมื่อไหร่ พระพุทธเจ้าทรงอุปมาอย่างนี้ว่า โลกใบนี้ทั้งใบมีน้ำท่วมถึงเป็นอันเดียวกันหมด บุรุษผู้หนึ่งหย่อนแอกไม้ไผ่ซึ่งมีรูเดียวลงไปในน้ำนั้น ลมก็พัดแอกไม้ไผ่นี้ไปทางทิศเหนือใต้ออกตกในน้ำมีเต่าตาบอดร้อยปีโผล่ขึ้นมาหายใจทีหนึ่ง พระองค์ถามสาวกว่าเป็นการง่ายไหมที่เต่าตาบอดร้อยปีโผล่ขึ้นมาหายใจทีหนึ่งจะเจอแอกไม้ไผ่นั้นแล้วยืดคอเข้าไปในรูซึ่งมีรูเดียวในแอกนั้น สาวกบอกยากมาก น้ำท่วมทั้งผืนโลก แอกไม้ไผ่แค่อันเดียว เต่าก็ตัวนิดเดียว ร้อยปีด้วยตาบอดด้วย โผล่มาหายใจทีหนึ่งมันจะเจอกันได้ไหมเนี่ย สาวกบอกโอ้โหยากมากเลย วันใดที่เจอแล้วยื่นคอเข้าไปในรูแอกไม้ไผ่นี้ได้ นั่นคือเวลาที่เราได้เกิดเป็นมนุษย์พระองค์จึงบอกความยากสามสิ่งที่เราจะได้ หนึ่ง การได้อัตภาพเป็นมนุษย์ สองการที่ตถาคตจะบังเกิดขึ้นมาในโลกสามการที่ศาสนาจะแผ่ไพศาลไปทั่วโลก สามสิ่งนี้ยากเสมอกัน นั่นคืออาตมากำลังชี้ให้พวกเราว่าถ้าพวกเราไม่เพียรพยายามเพื่อประพฤติปฏิบัติธรรม ทำตนให้เป็นคนดีแบบอริยะ กว่าโยมจะได้เกิดเป็นมนุษย์อีกคือพระเจ้าองค์หน้าเกิด พระศาสดาเราพยากรณ์พระพุทธเจ้าองค์หน้าเกิดไว้แล้วว่า จะเกิดอีกเมื่อมนุษย์อายุถึง แปดหมื่น ปีอีกครั้งหนึ่ง วันนี้เราอยู่ในยุคมนุษย์อายุ หนึ่งร้อยปี เดิมเนี่ยเก้าสิบเอ็ดกัปที่แล้วพระพุทธเจ้าบอกว่า มนุษย์อายุ แปดหมื่น ปี ศีลธรรมดีมาก พระพุทธเจ้าพระนามว่าวิปัสสีมาตรัสรู้ที่นี่ บังเกิดขึ้นในโลก ถอยลงมา พระพุทธเจ้าพระนามสิกขีเวสภูไล่มาแต่ละพระองค์มาเรื่อยๆแล้วก็มาถึงพระองค์ยุคมนุษย์อายุร้อยปี จากมนุษย์อายุร้อยปีจะลดลงไปเหลือมนุษย์อายุสิบปี จะเกิดการฆ่ากันตายตลอดทั้งโลกเหลือคนอีกเล็กน้อย ตลอดเจ็ดวัน แล้ว คนที่เหลือก็จะฟื้นฟูศีลธรรมขึ้นมาใหม่ มนุษย์จะอายุยืนขึ้นถึง แปดหมื่น ปีอีกครั้งหนึ่ง พระพุทธเจ้าพระนามว่าเมตเตยะจะมาตรัสรู้ นะ นี่เป็นพระสูตรที่พระองค์ได้ทรงบัญญัติเอาไว้นะ